สวัสดีค่ะ นี่คือโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน อบรมหลักสูตรการเข้าใจดิจิทัลและการค้าออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ของ กศน. ตำบลป่าแป๋ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจด้านดิจิทัล สามารถนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ และเพื่อพัฒนาทักษะการค้าออนไลน์ให้กับประชาชน สามารถสร้างรายได้จากการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางออนไลน์ ตามไปชมบรรยากาศพร้อมๆ กันเลยค่ะ
ลองดูมันนอกนี่ รอแป๊บนึงจ้า ที่นั่งไปเลยครับ ผมมีงานนั่งเลย